ครับเพื่อนๆนะครับก็อาจจะมีโอกาสนะคะที่ไม่มีความสุขในการเล่นเกมบนมือถือ Android นะครับเนื่องจากประสิทธิภาพการทำงานที่ต่ำนะครับแปลว่าประสิทธิภาพการทำงานของตัวเกมของเราเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความเร็วของอุปกรณ์เป็นหลักนะครับแต่เพื่อนๆสามารถใช้งานแอปที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะฮะในการปรับปรุงประสิทธิภาพของมือถือของเราเนี่ยให้ไปถึงขีดสุดเท่าที่มันจะสามารถทำงานได้นะคะในการเร่งประสิทธิภาพการเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคือแอปอะไรแล้วก็ตั้งค่ายังไงนะครับ แอปตัวนี้นะครับจะออกแบบมาสำหรับทั้งคนที่ root แล้วและก็ยังไม่ root นะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้ root เครื่องนะคะให้เข้ามาที่แท็บแรกนะแท็บแอป แล้วเราสามารถเลือกเกมที่เราจะเข้าเล่นได้เลยนะครับ เปิดขึ้นมานะฮะมันก็จะเป็นการเปิดบูตเข้าไปแล้วตัวแอปพลิเคชันนะฮะก็จะทำงานทันทีนะครับ ก็สามารถใช้กับทุกเกมที่อยู่ในเครื่องเราได้เลยนะฮะในกรณีที่เพื่อนๆท่านไหนที่ root แล้วนะครับ ก็พิเศษมากนะครับ เพราะว่าเราจะมี สอง โหมดนะครับสองโหมดนี้จะ ทำงานได้เพียงแค่ หนึ่ง โหมดนะครับในช่วงเวลาเดียวกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทำการ test เครื่องนะครับ หรือจะแบบว่าเอาไปทดสอบว่า มีประสิทธิภาพความเร็วเท่าไหร่นะครับ จะเอาไป run ตัว เรียกว่าการ benchmark หรืออะไรเงี้ยก็เลือกที่โหมดตัวนี้นะครับ Ultra Boost นะครับ โหมดนี้นะครับจะเป็นการเร่งความเร็ว ซี พี ยู นะครับทุกหัวเลยนะคะให้ทำงานความเร็วสูงสุดนะคะแล้ว ซี พี ยู ทุกหัวเนี่ยจะตื่นอยู่ตลอดเวลานะ ซี พี ยู จะทำงานที่ประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็มีการปรับแต่งเรื่องของ แรม หน่วยความจำนะครับ รวมถึง เอส ดี card ด้วยนะครับซึ่งโหมดนี้ก็จะค่อนข้างเปลืองแบตแต่ว่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้สกอร์สูงมากนะครับ เวลาที่เราเอาไปทำการ benchmark นะครับเพื่อจะได้เอาตัวเลขไปอวดเพื่อนๆท่านอื่นนะฮะหรือไปอวดในโซเชียลก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็เล่นเกมที่กราฟิกหนักๆนะครับ heavy game นะฮะส่วนเกมที่แบบว่ากราฟิกพื้นฐานทั่วไปหรือใช้งานทั่วไปนะครับไม่อยากให้เครื่องร้อนมาก แต่ต้องการเร่งประสิทธิภาพขึ้นมาก็แนะนำว่าเป็นโหมด High Boost นะครับโหมด High Boost เนี่ย ซี พี ยู ทุกหัวนะครับทำงานที่ระดับสูงนะครับ แล้วก็จะถูก Optimize นะครับ ให้มีประสิทธิภาพการใช้งานที่สูง อย่าลืมนะครับ สองโหมดนี้เลือกใช้อันใดอันหนึ่งได้นั้นเอง ในโหมดนี้ใช้ในกรณีที่เพื่อนๆทำการ root เครื่องนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถทำการโหลดมาใช้งานได้ฟรีนะครับ เข้ามาที่ Google Play นะครับ แล้วหาคำว่า Game Enhancer นะครับ Game Enhancer ตัวนี้นะครับ หรือโหลดด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับแอปนี้นะฮะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ